สวัสดีครับ มีใครรู้ไหมว่าถ้าต้องการให้โรงเรียนของเราน่าอยู่ขึ้น เราควรเริ่มจากตรงไหน
ผม ไม่รู้ครับ
อืม สรุปแล้วคำตอบของคำถามนี้คืออะไรล่ะครับ
อยากรู้ใช่ไหม ได้ อ่ะ ตามนี้
ซึ่งในโรงเรียนของเรามีทั้งหมด ห้า ด้าน มีอะไรกันบ้าง ไปดู
การมีสุขภาพที่ดีนะครับ จะเริ่มต้นจากการออกกำลังกายเล่นกีฬา และการกินอาหารที่มีประโยชน์ รวมทั้งไม่ยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกชนิด ทั้งนี้นะครับโรงเรียนของเราก็จะมีการรณรงค์ไม่ให้เด็กนักเรียนยุ่งเกี่ยวกับสารเสพติดทุกประเภทนะครับ
ค่ะสำหรับสุขภาพทางสังคมนะคะ คือการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข การไม่รังแกกัน และการสร้างโรงเรียนของเราให้น่าอยู่ค่ะ ซึ่งโรงเรียนของเรานั้นนะคะ ก็มีทั้งกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมการรณรงค์ในการเก็บขยะ แล้วก็การสร้างพื้นที่ปลอดภัยให้กับนักเรียนค่ะ
สุขภาพปัญญาคือการรู้เท่าทัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการใช้สารเสพติด การใช้สื่อออนไลน์ ซึ่งโรงเรียนของเราเนี่ยก็ส่งเสริมให้ทุกคนใช้ความรู้ในการสร้างสุขภาพที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะ
ที่ห้องแนะแนวแห่งนี้นะคะ เราเปิดโอกาสให้ทุกคนได้เข้ามาพูดคุย ปรึกษาหรือระบายได้เสมอ เมื่อไหร่ที่ใจเราสบาย เราก็จะเป็นพื้นฐานการเรียนรู้ที่ดี เป็นส่วนหนึ่งของธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาด้วยค่ะ
โรงเรียนของเรามีพื้นที่สีเขียว ปลูกต้นไม้รอบโรงเรียน แยกขยะอย่างถูกวิธี และดูแลความสะอาดทุกวัน เพราะสิ่งแวดล้อมที่ดีคือสุขภาพที่ดีของทุกคน
เพราะเสียงของคุณมีพลังมากกว่าที่คุณคิด
Your voice matter มาร่วมกันสานพลังสร้างสุขสถานศึกษาด้วยธรรมนูญสุขภาพกันเถอะ ขอบคุณครับ